หากวันนี้ หรือว่าวันใด เรามีความทุกข์กาย ทุกข์ใจ ลองอาบน้ำ สะสางร่างกาย ให้สะอาดสดชื่น แล้วหาที่นั่งสมาธิกันเถอะครับ สถานที่ใดที่เราคิดว่า เหมาะสมแห่งการนั่งสมาธิ ก็เป็นสถานที่ ที่ควรจะเงียบสงบ อย่างเช่น ใต้ร่มไม้ ใต้ร่มไม้ข้างบ้าน หน้าบ้าน หลังบ้าน บริเวณบ้านที่ใดก็ได้ หรือว่าจะเป็นห้องพระ ห้องนอน ห้องรับแขก เอาเป็นว่าที่ใดก็ได้ ที่ไม่มีคนพลุกพล่าน อย่างน้อย นั่งสัก10 นาที ก็จะทำให้จิตใจเราดีขึ้น นั่งแบบพระพุทธเจ้า นั่งแบบพระพุทธรูป ขาขวาทับขาซ้าย มือขวา วางทับมือซ้าย จิตใจที่วุ่นวายมาทั้งวัน เราก็ปล่อยมัน จะปล่อยอย่างไรหรือ ปล่อยด้วยคำภาวนา ให้เรามาดูที่ลมหายใจ คำว่าดูนั้น ก็นึกที่ลมหายใจเรา เราหายใจออกใจเข้าอยู่แล้ว หายใจออก หายใจเข้า ก็นึกพุทโธ พุทโธสลับไปเรื่อยๆ หรือใครจะยุบหนอพองหนอ หรือใครจะธัมโม สังโฆ หรือใครจะใช้คำอื่น นึกภาวนาในใจ การภาวนาก็คือการท่อง ท่องให้ใจเกิดความเคยชิน ให้จิตจับอยู่กับคำภาวนา เพื่อจะได้ปล่อยวางความคิดทั้งหลาย คิดเรื่องงาน เรื่องพ่อแม่พี่น้อง เรื่องคนรัก เรื่องหนี้สิน ทุกคนมีอยู่แล้ว เราปล่อยวางด้วยคำภาวนา ก็จะทำให้ใจเราดีขึ้น อย่างน้อย 5 นาทีก็ยังดี หากเรามีเวลาว่าง ที่ไหนก็ได้ การนั่งภาวนานั้น จะนั่งห้อยขา นั่งขัดสมาธิ นั่งพิงผนัง หรือแม้จะเดิน ยืน นอน ก็ได้เหมือนกัน เพราะว่าเราหายใจอยู่แล้ว นอกเหนือจากการงาน เราก็ภาวนา ในช่วงพักเที่ยง ช่วงพักกินข้าวกลางวัน เข้าห้องน้ำก็ทำได้ 40-50 นาที เมื่อเราทำบ่อยๆ จิตเราจะเกิดความสงบ ใจอยู่กับสมาธิ เมื่อมีสมาธิแล้ว ใจก็จะเกิดปัญญา คิดหาทางแก้ไขปัญหาต่างๆได้ การภาวนา ย่อมทำให้เกิดความสงบ ย่อมทำให้จิตใจได้สมปรารถนา อย่างเช่นหลวงปู่ขาว หลวงปู่ขาวอนารโย วัดถ้ำกลองเพล ปัจจุบันเป็นจังหวัดหนองบัวลำพู แต่สมัยก่อนนั้นยังเป็นจังหวัดอุดร พอแยกตัวออกมา กลายเป็นจังหวัดใหม่ เรื่องของหลวงปู่ขาวนั้น มีอยู่ว่า ในช่วงวันหนึ่ง ก็มีชาวบ้านนำอาหารหวานคาว มาถวายตอนเช้าเป็นประจำปกติ และก็มีเด็กน้อย 2-3 คน และในวันนั้น ก็มีผู้นำผลไม้ คือเงาะ มาถวาย หลวงปู่ พอฉันเสร็จแล้ว ก็เลยนำเงาะที่เหลือไปแจกเด็กๆ มีเด็กอยู่ 2-3 คน แต่เงาะวันนั้นมีน้อย เงาะก็เลยหมดก่อน คนหนึ่งไม่ได้กับเพื่อน เกิดอาการไม่พอใจงอแง หลวงปู่ก็เลยบอกว่า หนูอยากกินเงาะหรือเปล่า เด็กน้อยก็บอกว่าอยากกินครับ เอานั่งหลับตา หลวงปู่จะเอามาให้ ด้วยความเป็นเด็กนั้น ก็ทำตามที่หลวงปู่บอก เด็กน้อยนั่งหลับตา หลวงปู่ก็บอกว่า ท่องในใจนะ คิดในใจว่า เงาะ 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 เด็กน้อยผู้ไร้เดียงสา ซึ่งเขาไม่มีความคิดอะไรมาเจือปนอยู่แล้ว เขาก็ท่องได้แต่เงาะ เงาะ เงาะอยู่นั่น ผ่านไป 2-3 นาที หลวงปู่ขาวสังเกตเห็นเด็กน้อยผู้นั้น ลิ้นเลียปาก เหมือนกับเคี้ยวอะไรสักอย่าง ดูท่าทางน่าจะอร่อยอร่อย เวลาผ่านไปเกือบ30 นาที เด็กน้อยสะดุ้งออกจากสมาธิ เพราะว่าแม่เรียกให้กลับบ้าน หลวงปู่ขาวเดินมาถามเด็กน้อยว่า เป็นยังไง ได้กินเงาะไหม เด็กบอกว่า ได้กินครับ เงาะเยอะเลย แล้วก็อร่อยด้วย พอพูดเสร็จ เด็กน้อยก็ลุกวิ่งตามแม่กลับบ้านไป นี่อำนาจสมาธิ อำนาจการภาวนา เปรียบเปรยกับเด็กน้อยผู้นี้ เขาไม่มีเรื่องราวอะไรที่จะให้คิด ไม่มีเรื่องราวอะไรให้กังวล การภาวนาจึงเป็นไปได้ง่าย ส่วนเราเอง ย่อมมีเรื่องกังวล ทุกที่ ทุกสถานที่ ทั้งเรื่องอดีต หลายเรื่องหลายราว เรื่องปัจจุบัน และผลไปในอนาคต มันยังมีถมเท วันละหลายพันเรื่อง การจะมานั่งภาวนา มันเป็นสิ่งที่ยากลำบากนะ มันไม่ใช่ง่ายๆ หากเรานั่งวันเดียว2 วัน อยากให้จิตสงบนั้น เป็นไปไม่ได้ กิเลสตัณหามันอยู่กับเรามา กี่ชั่ว กี่อายุ กี่ร้อยพันชาติ เราไม่รู้ การที่จะดึงมันออกจากสมาธิ ยากมาก ฉะนั้นแล้ว หากเรามีเวลาทำสมาธิ เราก็ตั้งใจทำเถิด ทำไปเรื่อยๆ วันไหนวุ่นวายใจ วันไหนทะเลาะกันกับใคร หรือมีปัญหาเล็กน้อย อยู่บนรถ นั่งบนรถเมล์ รถยนต์ส่วนตัว รถติดไฟแดง ก็กำหนดจิตภาวนา ดูลมหายใจ ก็เราหายใจทุกวันอยู่แล้วนี่ หากเรามีเวลาหายใจ เราย่อมมีเวลาภาวนา รถติดไฟแดงก็ภาวนาได้ ไม่จำเป็นต้องหลับตาเสมอไป ที่ว่าหลับตานั้น ก็ถือว่าเป็นการภาวนาที่สมบูรณ์ เพื่อไม่ให้สายตาไปกระทบกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง แล้วใจก็จะคิดล่องลอยไปอีก การนั่งหลับตาจึงเป็นการภาวนาทำสมาธิที่ดีที่สุดนั่นเอง ขึ้นรถลงเรือ ไปเหนือร่องใต้ ทำได้หมด สมาธินั้น ต้องเป็นผู้ที่มีจิตใจรัก แก่กล้า แต่ถ้าทำแล้ว เกิดความสงบขึ้นมาเมื่อไร จะไม่มีวันลืม และอยากจะทำสมาธิเพิ่มขึ้น วันใดมีเวลาว่าง วันใดอากาศดี ก่อนนอน และตื่นนอน 5 นาที 10 นาที ย่อมเป็นผลดีกับผู้ปฏิบัติ ขอให้ทุกท่าน นักปฏิบัติทั้งหลาย จงทำสมาธิ ให้เห็นความสงบ เข้าสู่นิพพานตามพระพุทธองค์เทอญ